เราจะมารีวิวหน้าจอเครื่องเดินวงรีรุ่น E หนึ่งร้อย และ E หนึ่งสองศูนย์ S แสดงค่าได้ทั้งหมด หก ฟังก์ชัน ไม่ว่าจะเป็นเวลาในการเดิน ความเร็วของรอบขา ความเร็วในการเดิน ระยะทาง ค่าชีพจรหัวใจ แคลอรี่ ตัวนี้ยังมีภาพกราฟิกให้เราดูเพลินขณะเดินอีกด้วยนะคะ หน้าจอตัวนี้สามารถตั้งค่านับถอยหลังในการเดินได้ ก่อนที่เราจะเริ่มตั้งค่า แนะนำให้ล้างค่าทั้งหมดโดยการกดปุ่มรีเซ็ตตรงนี้ค้างไว้ประมาณ สอง วินาที ต่อไปก็เริ่มเซตค่ากันได้เลย ให้เรากดปุ่มตรงนี้เพื่อทำการเลือกโหมดที่เราต้องการเซต โหมดแรกนะคะ คือเวลาที่เราต้องการเดิน อย่างเช่น หากเราต้องการเดินเป็นเวลา สิบ นาที เราตั้งค่าโดยการหมุนแบบนี้ แล้วกดปุ่มตรงกลางเพื่อไปที่ค่าต่อไป ค่าต่อไปเป็นค่าระยะทางค่ะ เราอยากเดินกี่กิโลเมตร ก็ตั้งค่าตรงนี้ได้เลย ไปตั้งค่าแคลอรี่กันต่อเลยค่ะ อยากเผาผลาญเท่าไหร่ตั้งตรงนี้ได้เลย ค่าต่อไปเป็นค่าชีพจรหัวใจ ตัวนี้สามารถตั้งเตือนค่าชีพจรหัวใจได้อีกด้วยนะคะ หลังจากตั้งค่าครบทุกฟังก์ชันแล้ว ให้เรากดปุ่มนี้อีกครั้งเพื่อเป็นการยืนยัน จากนั้นเริ่มเดินได้เลยค่ะ ค่าที่เราตั้งค่าทั้งหมดจะนับถอยหลัง เมื่อค่าใดค่าหนึ่งครบตามที่เรากำหนดแล้ว จะมีเสียงเตือนให้เราทราบค่ะ ก่อนที่เราจะหยุดเล่น ให้เรากดปุ่ม Recovery แล้วเอามือไปจับที่แถบแม่เหล็กค้างไว้จนกว่าเวลานับถอยหลังจะครบ หลังจากนั้นจะมีตัวอักษรโชว์ขึ้นมา จะมีตั้งแต่ เอฟ หนึ่ง ถึง เอฟ หก ตัวนี้นะคะ คะแนนจะเรียงจากมากไปน้อย เอฟ หนึ่ง คือเกณฑ์ที่ดี และค่อยลดลงไปเรื่อยๆจนถึง เอฟ หก ตรงนี้เป็นการประเมินการออกกำลังกายของเราค่ะ สำหรับวันนี้ Enjoy Cycle สวัสดีค่ะ